รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม ผ้าเบรกเบนดิก เป็นทุกอย่างเพื่อทุกโมเมนต์ New เอ็ม จี อี เอส Comfortable สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ฮอนด้า
สวัสดีค่ะ พวกเราสองคนเช่นเคยเลยนะคะ ในรายการ
Motor Running ค่ะ ก็จะเจอหน้าเราแบบนี้นะคะ ทุกคืนวันพฤหัสบดีค่ะ ตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
ค่ะ ช่วงแรกของรายการนะคะ ก็คือช่วง Tech Time นั่นเองค่ะ ยังคงเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีเหมือนเดิมเลย วันนี้จะเอาอะไรมาฝากบ้างนั้น ไปติดตามชมพร้อมกันได้เลยค่ะ หลังจากนำสปอร์ตในอดีตอย่าง เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์ Alpine Berlinette ที่ Berlinette กลับมาในร่างของสปอร์ต Grand Tourer Alpine เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ล่าสุดนั้นนะคะ Alpine เตรียมยกระดับการผลิตสปอร์ตตัวเองไปอีกระดับ ด้วยการเผยโฉมรถต้นแบบ Alpine เอ สองเก้าศูนย์ Beta Concept Preview คันจริงของ Hot Hatch พลังแบตเตอรี่ Alpine เอ สองเก้าศูนย์ ซึ่งจะเริ่มผลิตและก็ทำตลาดภายในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้ เอ สองเก้าศูนย์ Beta ค่ะ เป็นรถซิตี้คาร์ในกลุ่ม Hot Hatch ขนาดแท้แบบดั้งเดิม นั่นก็คือตัวถัง สาม ประตู แฮชแบ็กไม่มีประตูคู่ท้ายเป็นส่วนเกินแบบหลายๆแบรนด์ในปัจจุบัน ในขณะที่ชื่อรุ่นรถนั้นนะคะ Alpine ก็ยังคงใช้แนวทางเดิม คือตัวอักษร A ที่สื่อถึงแบรนด์ Alpine ส่วนตัวเลข สาม หลักนั้นก็จะแยกเป็น สอง ส่วนประกอบไปด้วย สอง สื่อถึงคลาสรถในที่นี้ก็คือ B segment และ เก้าสิบ หมายถึงประเภทรถในที่นี้ก็คือ Lifestyle ส่วนรหัสเบต้านั้นนะคะ ก็เป็นการแสดงสถานะของความเป็นรถต้นแบบ คันจริงของ เอ สองเก้าศูนย์ ก็จะผลิตขึ้นบนแพลตฟอร์มเดียวกันกับ Renault ห้า อี วี ซึ่งก็มีคิวจะเปิดตัวในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ เช่นกัน แต่ว่า เอ สองเก้าศูนย์ นั้นคาดว่าจะมีพละกำลังให้ใช้งานมากกว่า Renault ห้า อี วี รุ่นพื้นฐาน ระบบขับเคลื่อนของ Renault ห้า อี วี นะคะ เบื้องต้นจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยว ขับเคลื่อนล้อหน้าแยกเป็น สอง ช่วงกำลัง หนึ่งร้อยแปด แรงม้า หรือ หนึ่งร้อยสามสิบสอง แรงม้า ทั้งคู่ก็เก็บประจุไฟฟ้าด้วยแบตเตอรี่แพ็คความจุ ห้าสิบสอง กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ส่วน เอ สองเก้าศูนย์ นั้น โรเบิร์ต โบเนโต นะคะ ก็หัวหน้าทีมวิศวกรของ Alpine คาดว่าจะเริ่มติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยสิบห้า แรงม้า ให้ก่อนเป็นรุ่นแรก จากนั้นประมาณปี สองพันยี่สิบเจ็ด ก็จะมีรุ่นสมรรถนะสูง สองร้อยหกสิบแปด แรงม้ามาให้เพิ่มเติม ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับช่วง Tech Time ค่ะ ใครที่ชื่นชอบเทคโนโลยีสามารถติดตามได้ทุกช่วงต้นรายการเลย
ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะ ไปพักชมโฆษณาก่อนสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับเรากันต่อในช่วงหน้าค่ะ
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม บี เอ็ม ดับเบิลยู สุนทรียภาพแห่งการขับขี่ เป็นทุกอย่างเพื่อทุกโมเมนต์ New เอ็ม จี อี เอส Comfortable สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Honda
มาอยู่กับเราสองคนกันต่อนะคะ ในช่วงของ Trip Dive ค่ะ Trip Dive สัปดาห์นี้ก็ยังอยู่กับพี่แหม่มเช่นเคยค่ะ แต่ว่าสัปดาห์นี้พี่แหม่มจะพาไปทดลองขับรถยนต์รุ่นใด หรือว่าร่วมทำกิจกรรมดีๆกับค่ายใดนั้น ไปติดตามชมพร้อมกันกับเราสองคนได้เลยค่ะ
โอ้โห กับอากาศแบบนี้นะคะ บอกได้คำเดียวว่าร้อนผสมกับคำว่าฝุ่นมากๆเลยอ่าสวัสดีนะจ๊ะสำหรับคนที่ติดตามอยู่นะคะ เข้าสู่ช่วงของทริปได้นะจ๊ะ ตอนนี้ ตามมาเลยค่ะสำหรับค่าย Honda ซึ่งหลายคนติดตามกับเจ้าตัวใหม่ในหมายถึง Gen หก ของ ซี อาร์ วี แล้วตัวนี้นะคะต้องบอกว่าพวกเราได้มาทดลองขับที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยใช้เส้นทางเนี่ยทั้งขึ้นลงชาทางชันนั่นคือขึ้นลงทางเขาเข้าเขตชุมชนทุกอย่างให้เจอสถานการณ์แบบว่าเหมือนขับปกติโดยรวมเลย เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูเลยก่อนว่าโฉมทุกอย่างนามางขนาดไหน แล้วมีอะไรให้มาด้วย ต้องบอกก่อนนะ ตัวนี้คือแบบ ได้ตัวของ อี เอช อี วี นั่นคือเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ แต่เป็นตัวรองท็อปนะ เป็นรุ่น อี เอส ไม่ใช่ อาร์ เอส นะคะ ซึ่งจะมีข้อแตกต่างกันอยู่บ้างแค่เรื่องฟีเจอร์บางตัวอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนเลยเรื่องของโฉม บอกได้เลยว่าโฉมในตัวนี้ นางดีไซน์จุดเด่นเลยที่เห็นชัดๆเลยกระจังหน้าจ้า กระจังหน้าเนี่ยบอกได้เลยว่ามาด้วยความดีไซน์ที่ สวยแล้วก็มีแนวที่แหม่มบอกได้เลยว่ามันเป็นการที่ดีไซน์ที่เฮ้ยเราชอบอ่ะ เราชอบนะและอย่างหนึ่งมีช่องแบบนี้มันคือช่วยระบายความร้อนแต่ก็มีตันๆอยู่บ้างแต่ดีไซน์สวยอ่าแน่นอนไฟเขาจะเป็นตัวนี้เลยใช้เห็นไหม แอล อี ดี แล้วก็เป็นเม็ดๆเล็กๆนะคล้ายๆเป็นสไตล์ยุโรปเหมือนกันนะอ่าส่วนไฟตัดหมอกมีมา ต่างๆมีมาให้เหมือนกันเส้นลวดลายอันนี้เป็นเรื่องของการดีไซน์แล้วแต่คนชอบเลยนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างดูรอบคันกันอีกทีหนึ่ง เรามาดูด้านข้างกันเลยนะคะแน่นอนค่ะเขาให้ล้ออลอยขอบหรือขนาดสิบแปดนิ้วมานะแล้วก็ในส่วนคันนี้ก็เป็นสีสีใหม่ บอกไม่ถูกมันออกบูบูอะไรสักอย่างแล้วก็ในส่วนนี้ด้านท้ายต้องบอกว่าด้านท้ายเนี่ยก็เป็น แอล อี ดี เป็นการดีไซน์นี่ปั๊บเข้างี้แต่เจ้า ซี อาร์ วี นี้ เขายังไม่กระโดดเหมือนสไตล์ที่ชอบคาดแบบนี้ยาวๆอันนี้ยังคงเอกลักษณ์ในส่วนของเขาอยู่นะ สำหรับประตูท้ายนะจ๊ะ อันนี้ก็มีความฟีเจอร์เข้ามาให้ในส่วนที่เขาบอกว่าก็ฟรีหรือ ในการที่ช่วยเราหักมีของขึ้นมาเยอะเห็นไหม อันนี้ถ้าขนของแบบพลุงพลังอ่าแล้วก็เสน่ห์อย่างหนึ่งของค่าย Honda ที่แหม่มชอบนะกับเรื่องของรถสไตล์ เอส ยู วี นั่นคือเรื่องของการพับเบาะ นางจะมีเสน่ห์เรื่องของการพับเบาะต่างๆแล้วก็จะมีเนื้อที่ตรงนี้ให้เหลือๆเลยในการที่จะขนสัมภาระใดๆอ่าถ้าเปิดมาตรงนี้จะเป็นในส่วนของกล่อง กล่องเฉยๆนะ ซนอันนี้ซน จะเป็นกล่องแล้วก็พร้อมนี่อุปกรณ์ที่ชาร์จ สำหรับตรงด้านขนของสัมภาระแน่นอนค่ะมีไฟมาให้ตรงนี้แล้วก็มีในส่วนนี้แค่นี้เองในส่วนอุปกรณ์ต่างๆบางอุปกรณ์บางส่วนนะคะก็ตรงนี้ยังมีจุดที่ให้คุณเสียบไฟได้อีก เสียบไฟนะคะสำหรับหลายๆคนที่อยากได้ อันนี้มันเป็นไฟฟ้าแล้วก็ ไฟฟ้ากลับไปหามันในการปิด อ่ะนี่คือในส่วนของโฉมนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าภายในมีการดีไซน์หรือมีการเพิ่มความเป็นสปอร์ตความหรูอะไรบ้างไป จัดสิ สำหรับการออกแบบภายในนะคะต้องบอกว่าอันนี้จะเป็นสไตล์เรียบหรูนะคะแผงประตูก็เรียบหรูแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยดำแล้วก็เดินด้ายด้วยสีแดงสำหรับจอแสดงข้อมูลการขับขี่นะขนาดอยู่ที่ สิบจุดสอง นิ้วซึ่งจะยกเว้นนะคะรุ่น E จะขนาด เจ็ด นิ้วนะคะส่วนจอกลางสัมผัสขนาด เก้า นิ้วแล้วก็รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมกับระบบนำทาง Navigator ซึ่งจะมีเฉพาะรุ่น อาร์ เอส คอนโซลหน้าต้องบอกว่าเรียบหรูนะจ๊ะแล้วก็สำหรับ การแสดงข้อมูลบนกระจกหน้าก็จะมีให้นะคะในสำหรับรุ่น อาร์ เอส ในส่วนของระบบเครื่องเสียงตรงนี้ลำโพงมีให้ถึง สิบสอง ตำแหน่ง แล้วก็ภายในห้องโดยสารนี้จะมีไฟ Amber Light สร้างบรรยากาศให้กับคุณด้วย แล้วก็เพิ่มบรรยากาศนะคะ นั่นคือหลังคาซันรูฟซึ่งเปิดแล้วก็มองบรรยากาศข้างนอกได้ตามสบายเลยสำหรับจุดชาร์จก็จะมีในส่วนของ Wireless Charger ให้ด้วย แล้วก็ในส่วนของช่องเสียบ ยู เอส บี อยู่ที่ สี่ ตำแหน่งเลยภายในห้องโดยสารทั้งหมดนี้นะคะ สำหรับเบาะนั่งนะคะ ในส่วนของผู้ขับขี่จะสามารถบันทึกตำแหน่งเบาะนั่งได้นะคะ แล้วก็เบาะนั่งจะมีแบบทั้ง ห้า ที่นั่งและ เจ็ด ที่นั่งนะคะสำหรับในส่วน New Honda ซี อาร์ วี สำหรับเบาะนั่งด้านหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ห้า ที่นั่งหรือ เจ็ด ที่นั่งนั้นสามารถเลื่อนและแยกพับเป็น หกสิบ ต่อ สี่สิบ ได้นะคะ ในส่วนของ เจ็ด ที่นั่งเนี่ยจะมีแค่เฉพาะรุ่น อี แอล นะคะที่สามารถพับเบาะด้านหลังแถว สาม เนี่ยเพื่อวางสัมภาระได้ตรงท้ายรถนะคะ อ่ะเรามาลุยกันต่อนะคะในส่วนของการขับขี่นะคะที่ทดลองขับตัวนี้กับเจ้า Honda ซี อาร์ วี ใหม่นะซึ่งมีให้คุณเลือกถึง ห้า รุ่นย่อยนั่นหมายถึงว่ามีในส่วนของระบบ Full Hybrid เนี่ย อี เอช อี วี สอง รุ่นย่อยนะนั่นคือรุ่น อี เอช อี วี อาร์ เอส four Wheel Drive แล้วก็ในส่วนของ อี เอช อี วี อี เอส ห้า ที่นั่งด้วย และในส่วนของเครื่องยนต์เทอร์โบมีมาถึง สาม รุ่นย่อยนั่นคือ อี แอล four Wheel Drive เจ็ด ที่นั่ง แล้วก็ อี เอส four Wheel Drive ห้า ที่นั่ง แล้วก็รุ่น E ห้า ที่นั่ง โอ้ มาถึง ห้า รุ่นย่อย ในส่วนของขุมพลังนะคะ เขามีมาให้คุณเลือกทั้ง สอง แบบนั่นคือระบบ Full Hybrid อี เอช อี วี และในส่วนของขุมพลังเครื่องยนต์เทอร์โบ วี เทค Turbo ซึ่งตัวนี้มีมาอีกให้เลือกนั่นคือระบบขับเคลื่อน สอง ล้อ และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัตโนมัตินั่นหมายความว่าแมมเองก็ได้สัมผัสในส่วนของทั้ง อี เอช อี วี และก็ในส่วนของ วี เทค Turbo ด้วย ซึ่งตรงนี้อารมณ์การขับขี่ต่างกันเพียงเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าในระบบของไฟฟ้าแน่นอนมีการขับสนุกสนาน แล้วก็ในส่วนของระบบเทอร์โบ โอ้โห มันก็คือสปอร์ตที่ทำให้เรารู้สึกสนุกไปกับในส่วนของการขับขี่ ในส่วนขุมพลังระบบ Full Hybrid อี เอช อี วี เนี่ยคะ เป็นการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวนะคะ นั่นคือมอเตอร์ที่ทำหน้าที่สร้างกระแสไฟฟ้า และก็มอเตอร์ที่ทำหน้าที่ขับเคลื่อน แล้วก็ทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ขนาดใหม่ สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบ สิบหก วาล์ว พร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะคะ นั่นคือเกียร์แบบ อี ซี วี ที นะคะ ตรงนี้จะใช้ในส่วนของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะคะ แล้วก็ให้แรงบิดอยู่ที่ สามร้อย สามสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ แล้วให้ตัวเลขอัตราการประหยัดน้ำมันมาอยู่ที่ ยี่สิบจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ในส่วนของการขับโหมดการทำงานนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าก็เป็นระบบที่ชาญฉลาดนะคะ แล้วก็ให้มา สาม โหมดตามสถานการณ์เลย นั่นคือโหมดการขับขี่ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า อี วี Drive Mode แล้วก็โหมดการขับขี่ด้วยระบบไฮบริด นั่นคือ Hybrid Drive Mode นะคะ แล้วก็โหมดการขับขี่ด้วยเครื่องยนต์ Engine Drive Mode นะคะ ซึ่งมาพร้อมกับสวิตช์โหมดการขับขี่แบบง่ายๆเลยนะ นั่นคือให้คุณเลือกได้เลย นั่นคือโหมดขับขี่แบบ Sport Mode หรือโหมดขับขี่แบบปกตินั่นคือ Normal Mode และก็โหมดการขับขี่แบบประหยัดนั่นคือ Eco Mode นะคะ ซึ่งตัวนี้เขามีมาให้คุณ เรามาต่อในส่วนของขุมพลังเทอร์โบนะคะ กับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ซึ่งตัวนี้จะให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แล้วก็ในส่วนของเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ด้วยเช่นกัน เขาให้ตัวเลขอัตราการประหยัดน้ำมันมาที่ สิบสี่จุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ซึ่งตัวนี้รองรับน้ำมัน อี แปดสิบห้า ด้วย สำหรับที่ขับตลอดมานะคะ ก็ต้องบอกว่าในระบบของ Honda Sensing หรือระบบเทคโนโลยีที่ความปลอดภัยให้มา ก็ช่วยให้เราขับง่ายขึ้น นั่นคือระบบของกล้องมอง ภาพรอบทิศทางนั่นคือ สามร้อยหกสิบ องศาเลย แล้วก็รวมถึงเซ็นเซอร์ที่กะระยะมีถึง สี่ จุดทั้ง สี่ จุดด้านหน้า และก็ สี่ จุดด้านหลัง หรือในการขับขี่นะคะ ก็จะมีในส่วนของระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน นั่นหมายถึงเรื่องของ Adaptive Cruise Control ก็สามารถเอาเข้ามาช่วยในการขับขี่ให้คุณรู้สึกง่ายขึ้นนะคะ และก็รวมถึงในการซื้อรถสักคันหนึ่งคุณจะใช้ประเภทงานใดขอให้ซื้อให้ตรงสเปคที่คุณต้องการนะคะ เอาล่ะ อย่าลืมติดตามกันกับช่วงของทิปไดนะคะ ว่าเทปหน้าจะเจอในส่วนของรุ่นรถหรือยี่ห้อรุ่นใดอย่างไร เจอเจอกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปได้ในสัปดาห์นี้แต่ว่าสัปดาห์หน้านะคะเราสองคนก็จะเอาช่วงทริปได้ดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมกันต่อค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะ ไปพักชมโฆษณาก่อนสักครู่ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาอัปเดตข่าวสารกันค่ะ
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม ผ้าเบรกเบนดิก บี เอ็ม ดับเบิลยู สุนทรียภาพแห่งการขับขี่
มาอยู่กับเราสองคนกันต่อนะคะในช่วง Motor News ค่ะ
Motor News สัปดาห์นี้นะคะ ก็รวบรวมข่าวสารกิจกรรมต่างๆค่ะ ของรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเอามาอัปเดตคุณผู้ชมกัน จะเป็นข่าวสารอะไรบ้างนั้นไปอัปเดตพร้อมกันกับเราสองคนได้เลยค่ะ
Mazda จัดงานเปิดตัว New Mazda สอง ใจกลางสยามสแควร์ แหล่งรวมคนรุ่นใหม่กับแนวคิด Express Your Identity เลือกต่างในแบบเรากับ สอง ดีไซน์ใหม่ Sport Design และ New Wave Design พร้อมรุ่นพิเศษอีก สอง รุ่นกับ Rookie Drive และ Clap Pop โดดเด่นด้วยอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษ มีให้เลือก แปดสิบสาม ดีไซน์ บ่งบอกความเป็นตัวตนแบบไม่ซ้ำ New Mazda สอง เครื่องยนต์ Skyactiv มีให้เลือกถึง สอง เครื่องยนต์ได้แก่เครื่องยนต์ Skyactiv เบนซิน หนึ่งจุดสาม ลิตร และเครื่องยนต์ Skyactiv Clean Diesel หนึ่งจุดห้า ลิตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ Skyactiv Drive หก สปีด และ Manual Mode Active Matic เอ็ม จี เดินหน้าฉลองความสำเร็จส่งมอบรถไฟฟ้าครบ หนึ่งหมื่น คัน จับมือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดกิจกรรม กินเที่ยวชาร์จ Carbon Free Road Trip โดยมีลูกค้า เอ็ม จี อี วี ทุกรุ่นกว่า สี่สิบ คัน ร่วมขับขี่รถไฟฟ้าสัมผัสอารยธรรมไทย ส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยวแบบไร้มลพิษ โตโยต้ามอบรางวัลผู้ชนะการประกวดวาดภาพระบายสีโครงการ โตโยต้ารถยนต์ในฝัน โตโยต้า Dream Car Art Contest สองพันยี่สิบสาม จัดขึ้นเพื่อพัฒนาความสามารถของเยาวชนไทย ควบคู่ไปกับส่งเสริมการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ และให้เยาวชนรุ่นใหม่เกิดความสนใจในเทคโนโลยีและนวัตกรรมยานยนต์แห่งอนาคต ได้มีโอกาสในการแสดงความคิดสร้างสรรค์ ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พร้อมมอบทุนการศึกษา พร้อมโล่ประกาศเกียรติคุณ ให้กับเยาวชนที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมอีกด้วย ฟอร์ดลงนามความร่วมมือกับวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบ สานต่อโครงการ เปลี่ยนความรู้สู่อาชีพ ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก มอบทุนการศึกษาและฝึกอบรม จำนวน ยี่สิบเจ็ด ทุน รวม สอง ล้านบาท พร้อมหุ่นยนต์ที่เคยใช้ประกอบรถยนต์ที่โรงงาน Ford Thailand Manufacturing เพื่อสนับสนุนการพัฒนาบุคลากรด้านเทคนิคสายงานช่าง เมคคาทรอนิกส์ และช่างยนต์ ผ่านหลักสูตรการฝึกอบรมและพัฒนาฝีมือช่างที่ Ford ออกแบบ ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบ เพื่อขับเคลื่อนอาชีวศึกษาไทยสู่แรงงานทักษะขั้นสูง โดยเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้สัมผัสประสบการณ์เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีในห้องเรียน และภาคปฏิบัติที่โรงงาน เอฟ ที เอ็ม และศูนย์บริการฟอร์ดที่จังหวัดชลบุรี จังหวัดระยอง จังหวัดสระแก้ว และจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นเวลา สอง ปี ปอร์เช่เปิดตัวชุดแต่ง Manthey Performance Kit สำหรับ Porsche ไนน์ วัน วัน จี ที สาม รุ่นปัจจุบัน นับเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่เปิดตัวชุดแต่งเพื่อเสริมศักยภาพ และยกระดับประสิทธิภาพการขับขี่ให้ใกล้เคียงกับรถในสนามแข่ง และได้รับการพัฒนาร่วมกันระหว่างวิศวกรของ Porsche ในโรงงาน ไวสาก และผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบรถแข่งเพื่อลงสนาม Nordschleife จากสำนักแต่ง Manthey โดยผลลัพธ์ที่ได้เป็นที่น่าพึงพอใจ สามารถทำเวลาจากการทดสอบวิ่งรอบสนาม Nürburgring Nordschleife ได้ในระยะเวลาเพียง หก นาที ห้าสิบห้าจุดเจ็ดสามเจ็ด นาที ซึ่งเร็วกว่า Porsche ไนน์ วัน วัน จี ที สาม รุ่นมาตรฐานที่ไม่ได้ติดตั้งชุดแต่งถึง สี่จุดหนึ่งเก้า วินาที บริษัท คอโน แอนด์ เนช จำกัด แถลงข่าวความพร้อมการจัดงาน Bangkok Auto Salon สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ เก้า Mid Year Sale Fest ซื้อรถใหม่ช็อปของแต่ง Modify รถได้ในที่เดียว ภายใต้แนวทางขับเคลื่อนธุรกิจ ผ่านการนำเสนอเทรนด์การแต่งรถใหม่ และรถใหม่พร้อมขาย และภายในงานยังมี community การรวมตัว car club หลายค่ายกว่า หนึ่งพัน คัน จัดแสดงรถแต่งไทย และเตรียมพบกับรอบตัดสิน A-Class Girl Thailand สองพันยี่สิบสาม เพื่อค้นหา Image Girl Bangkok Auto Salon สองพันยี่สิบสาม พร้อมอีกหนึ่งไฮไลท์ Sexy Car Wash และสุดยอดยนตกรรมตกแต่งทั้ง หก คันจากโตเกียวออโต้ซาลอน เริ่มวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึงวันที่ สอง กรกฎาคมนี้ ณ อาคาร Challenger Hall สาม Impact เมืองทองธานี สมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทยจัดงาน สวนนงนุชวินเทจคาร์พาเหรด เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองพัทยา และกระชับความสัมพันธ์อันดีในหมู่คณะคนรักรถโบราณ ผ่านขบวนรถโบราณและรถคลาสสิกกว่า สามสิบ คัน ขับรถเที่ยวชมสวนนงนุชพัทยา หนึ่งในสิบ สวนที่สวยที่สุดในโลก ซึ่งมีพื้นที่กว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ พร้อมหุบเขาไดโนเสาร์ที่มีไดโนเสาร์มากกว่า ห้าร้อย ชนิด รวมเกือบ สองพัน ตัว รวมถึงชมสวนรถที่จัดแสดงรถสะสมมากกว่า หนึ่งร้อย คัน โทนี่โบครองแชมป์อันดอร่า คว้าสี่ชัยชนะติดต่อกัน Trial จี พี สองพันยี่สิบสาม Honda ยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง ในการแข่งขันรายการ Trial จี พี World Championship สองพันยี่สิบสาม สนามที่ ห้า ไปดวลกันที่ประเทศอันดอร่า โดยจบการแข่งขันสนามที่ ห้า ที่ประเทศอันดอร่า โทนี่โบยอดนักขี่สเปนิชทำคะแนนสะสม หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คะแนน อยู่ในอันดับที่หนึ่ง
จบลงมาแล้วนะคะสำหรับการอัปเดตข่าวสารค่ะมาถึงช่วงท้ายรายการแล้วก่อนจะจากกันไปสามารถติดตามรายการเราได้ทาง
สามช่องทางเช่นเคยค่ะ ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ Facebook Fanpage หรือว่า YouTube Channel ค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะพบกับเราสองคนได้ใหม่สัปดาห์หน้า
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ